เดิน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  หยุดครับวันจันทร์ พรุ่งนี้วันจันทร์ก็หยุด
มันมีทอดๆอยู่ตรงนี้
อันนี้รถเยอะนะ
รถส่วนตัวเยอะ
ไม่ร้อนเลย บี ที เอส ไม่มีนะ มีแต่ใต้ดินแล้วไปต่อ บี ที เอส จะไปขึ้นที่สนามกีฬาใต้ดิน
เล่นฟรี
เอาแปลว่า เรื่องอย่างนี้โคตรอ่ะ
แก้เขาบอกเขาผอมหรือเปล่า
ไม่แจ้งกิริยาไม่แจ้งก็ลง
ไม่เปิดหน้าโทรศัพท์ตั้งไว้นอนแน่แน่ไปแน่
อ่ะ อ่ะ
สเปรย์ก่อนกินไปแล้ว
<laughs>
เรียนนมเรียน
กฎหมายสอนมาแบบนี้มันพลิกแพลงหมดเลยอ่ะ มันไม่ใช่กฎหมายที่เราเรียนอ่ะ มันก็ยังวนวน ตามกฎหมาย ประมาณหลัง โรงพยาบาลการเวชนอน
อ๋อค่อยๆนั่งรถไปแบบไม่ไม่ต้องรีบไปเรื่อย
อะไรนะ อะไรนะ ก็บอกหมดแล้วเหลือแค่นี้สิบบาทเล็ก
แต่เขาก็เขาแต่ที่ที่บ้านเขาทำไป ถ้าเรียกเขาตอนนั้นยังเขาไปขายใส่อะไรของ
ข้าว
แต่ไม่ใช่คนแก่
อันใหญ่ไม่ได้อันใหญ่ห้าสิบ สี่กล่องร้อยยี่สิบ อันนี้ของคุณ
ได้ได้ได้